สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เตรียมตัวจะนอนแล้วนะ แต่นอนก็ไม่ค่อยหลับหรอก กลางคืนก็นอนลืมตาในความมืด นอนตาแข็งน้ำ <laughs> จะบอกว่าน้ำลาย <laughs> น้ำตาไหล แบบน้ำตาไหลโดยที่ไม่ได้ร้องไห้น่ะ ใครเคยเป็นบ้าง รู้สึกเครียด เศร้า แล้วก็ทุกข์ใจ โดยที่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็พยายามจะนอนแล้ว ก็นอนไม่หลับ ก็เลยต้องบอกคุณหมอ คุณหมอก็ให้ยาคลายเครียดมากิน เรารู้สึกว่ามีคนส่งพลังงานบางอย่างมาให้เรานะ ทุกคน เราเชื่อว่าทุกคนมีเซนส์สัมผัสของตัวเองนะ เราเนี่ยมีเยอะมากเลย เราก็เลยรู้ว่ามีคนส่งพลังงานบางอย่างมาให้เรา ทำให้เราเครียด เศร้า แล้วก็น้ำตาไหล ใครมีมากแค่ไหน คอมเมนต์บอกกันบ้างนะ เราอยากบอกคนที่ส่งพลังงานลบให้เรานะ อยากให้เลิกคิด เลิกเป็นทุกข์ เลิกส่งพลังงานลบให้เราเถอะ ร่างกายเราแย่มาก <laughs> อย่าให้มันแย่ไปกว่านี้เลย ขอให้มีความสุข ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขในแบบของคุณ และก็อย่าส่งพลังงานลบมาเลยนะ อยู่อย่างมีความสุขทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเรานะ